สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย จดทะเบียนก่อตั้งสมาคมเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่ง เป็นศูนย์รวมพลังและความร่วมมือของผู้ปกครองและครู ในการพัฒนาและอบรมสั่งสอนเยาวชนให้มีความรู้ วิชาชีพ สุขภาพ พลานามัย อารมณ์ และจิตใจที่สมบูรณ์ กับมีศีลธรรมและวัฒนธรรมอันดีงาม สอง เป็นแหล่งพบปะสังสรรค์ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ประสบการณ์ และความเข้าใจอันดี ในการศึกษาความต้องการของเด็กและเยาวชน เพื่อป้องกันและแก้ปัญหาเกี่ยวกับการศึกษา สังคม ความประพฤติ และภาวะสิ่งแวดล้อมของเยาวชน สาม ส่งเสริมสวัสดิการ และการป้องกันสวัสดิภาพของเยาวชน สี่ ยกมาตรฐานความรู้ของผู้ปกครอง และส่งเสริมสวัสดิการของครู ห้า ร่วมมือกับองค์การ หรือสมาคมอื่นที่มีวัตถุประสงค์คล้ายคลึงกัน หก ดำเนินการอื่นใดที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเมือง ให้สำเร็จลุล่วงไปตามวัตถุประสงค์ดังกล่าวข้างต้น สมาคมผู้ปกครองและครูดำเนินการโดยคณะกรรมการทั้งฝ่ายผู้ปกครองและฝ่ายครู ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด กระทั่งปัจจุบันนับเป็นเวลากว่า สี่สิบแปด ปี สำหรับคณะกรรมการสมาคมผู้ปกครองและครูชุดปัจจุบัน วาระปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีรายนามดังต่อไปนี้ ดอกเตอร์วรนุช ตรีวิจิตรเกษม ที่ปรึกษาสมาคม นางสิรินุชตั้งสุขสันต์ ที่ปรึกษาสมาคม พลตรีวานิชปิยะนิรันดร์ ที่ปรึกษาสมาคม นางอรวรรณ โภคินวรางกร นายกสมาคม ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พรชัย ชุนหจินดา อุปนายกคนที่หนึ่ง ดอกเตอร์สุภกิจ จิตคล่องทรัพย์ อุปนายกคนที่สอง นางวราพรทรัพย์สมบูรณ์ เลขาธิการ นางรัตนาพรสุภาสืบ ผู้ช่วยเลขาธิการ นางปริยนาถปัญญาโฉม เหรัญยิก แพทย์หญิงอิงคณิต ชนไกรสุวัฒน์ นายทะเบียน นายแพทย์วสันต์ อัครธนวัฒน์ บรรณารักษ์ นายสุรสิทธิ์ อรุณรัตนากุล ผู้ช่วยบรรณารักษ์ นายชัชวี ชีวีวัฒน์ ผู้ช่วยบรรณารักษ์ นางสาวพัชราพรบุญทวี ฝ่ายประชาสัมพันธ์ นายวิชัยศรีสุด ผู้ช่วยฝ่ายประชาสัมพันธ์ นายอภิรักษ์ทิมวงศ์ ฝ่ายปฏิคม นายวุฒิวิทย์ ปุณณสุขีรม ผู้ช่วยฝ่ายปฏิคม นางมนทาศรีสถิตอนันต์ ฝ่ายกิจกรรม พันตำรวจโทคมสันเลขาวิจิตร ผู้ช่วยฝ่ายกิจกรรม นายสุรเชษฐ์ วรพันธนายุทธ ผู้ช่วยฝ่ายกิจกรรม นางสาววรารักษ์ชัยรัตน์ ผู้ช่วยฝ่ายกิจกรรม นายพันยุทธมีชาญเชา ผู้ช่วยฝ่ายกิจกรรม นายพรพัฒน์สัทนรักษาเวช ผู้ช่วยฝ่ายกิจกรรม กิจกรรมของสมาคม ระหว่างปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีดังนี้ โครงการคลินิกให้คำปรึกษาแก่นักเรียน ผู้ปกครองและครู แบบรายบุคคลและรายกลุ่ม กิจกรรมการให้ความรู้แก่ครู และผู้ปกครองในการช่วยเหลือเกื้อกูลเด็กที่มีความต้องการพิเศษ โครงการเรียนอย่างมีศักยภาพสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โครงการเพิ่มพลังการเรียนสำหรับนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง เพื่อฝึกทักษะด้านการเรียนรู้ให้สามารถปรับตัวเรื่องการเรียนให้ดีขึ้น โครงการพัฒนาศักยภาพทางภาษาสำหรับครู โครงการพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ของนักเรียน และโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม โครงการทุนอาหารกลางวัน โครงการ Students of the Month โครงการยิ้มสดใสเด็ก BCC ฟันดี ร่วมกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ และสมาคมทันตแพทย์เอกชนไทย ให้การดูแลเคลือบหลุมร่องฟันแก่นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ประถมศึกษาปีที่ สอง และประถมศึกษาปีที่ หก นอกจากนี้ สมาคมผู้ปกครองและครูยังให้การสนับสนุนงบประมาณการจัดกิจกรรมอื่นๆตามโอกาสอย่างต่อเนื่อง อาทิ กิจกรรม BCC Children's Day กิจกรรม BCC เดินเพื่อสุขภาพ กิจกรรมสอนดุริยางค์ เครื่องสายสากลและดนตรีไทย โครงการหอประวัติศาสตร์ โครงการค่ายอาสาพัฒนาชนบทของสโมสรอินเตอร์แอค BCC โครงการประกันสุขภาพครูไทย โครงการสายใยประสานบ้านโรงเรียน โครงการโรงเรียนพี่โรงเรียนน้อง โครงการส่งเสริมสุขภาพ โครงการกีฬาคณะสี โครงการ บี ซี Spirit Bank สมาคมร่วมแสดงความยินดีและมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่นำชื่อเสียงมาสู่โรงเรียน ได้รับรางวัลจากการเข้าแข่งขันในระดับประเทศและระดับนานาชาติ โครงการให้ความรู้แก่ผู้ปกครอง ได้เชิญวิทยากรพิเศษมาบรรยายเพื่อส่งเสริมความรู้ ความเข้าใจในการอบรมเลี้ยงดูบุตรในภาวะปัจจุบัน การนมัสการขอบคุณพระเจ้า เชิดชูเกียรติ และมอบของขวัญครูเกษียณ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมกับสมาคมศิษย์เก่า และโรงเรียนในงานฉลองเนื่องในพิธีจบหลักสูตรของนักเรียนชั้นม หก สมาคมได้จัดกิจกรรม PTA Bowling ณ Blue O Rhythms and Bowl สยามพารากอน รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดเข้าโครงการช่วยเหลือครูเจ็บป่วย นอกจากนี้นักเรียนผู้ปกครองและครูโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยให้การสนับสนุนและร่วมบริจาคช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในหน่วยงานและมูลนิธิต่างๆ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมาคมริเริ่มโครงการและกิจกรรมใหม่ดังนี้ หนึ่ง โครงการอาสาจราจรเพื่อลดปัญหาการจราจรบริเวณรอบโรงเรียน อีกทั้งได้ประสานกรุงเทพมหานครเพื่อเสนอขอสร้างทางเชื่อมระหว่างสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส สุรศักดิ์กับสะพานลอยหน้าโรงเรียน สอง กิจกรรมพัฒนาสังคมแห่งการเรียนรู้สำหรับผู้ปกครอง จัดขึ้นทุกวันเสาร์ อาทิ BCC Coffee Club เรียนภาษาจีน ศูนย์ถึงสิบ สาม สมาคมร่วมกับโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จัดโครงการฝึกอบรมเพื่อเตรียมความพร้อมเผชิญเหตุการณ์คนร้ายกราดยิง โดยอบรมทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ การหนี ซ่อน สู้ และซ้อมแผนคนร้ายกราดยิง แก่นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก สมาคมผู้ปกครองและครู ขอขอบคุณในความร่วมมือของคณะผู้บริหารโรงเรียน สมาคมศิษย์เก่า ท่านผู้ปกครอง คณาจารย์ที่ให้การสนับสนุน ทั้งด้านกำลังกาย กำลังใจ และงบประมาณ ในกิจกรรมต่างๆของสมาคม ให้ประสบผลสำเร็จอย่างดียิ่ง อันจะส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย ได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ เป็นคนคุณภาพ เป็นสุภาพบุรุษ BCC ที่สามารถดำรงชีวิตและเป็นผู้นำแห่งอนาคตต่อไป